ามว่าเงินบำเหน็จตกทอดถือว่าเป็นมรดกไหมนะครับ เงินบำเหน็จตกทอดเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ที่เกิดจากความตายของข้าราชการนะครับ จึงไม่ถือว่าเป็นมรดกครับ จึงไม่ถือว่าเป็นมรดกนะครับ แต่เงินบำเหน็จตกทอดเนี่ย เมื่อเกิดสิทธิ์ขึ้นแล้วเนี่ยด้วยความตายของข้าราชการท่านนั้นๆเนี่ยนะครับ ก็จะตกแก่ทายาทครับ ตกแก่ทายาทตามหลักไหนก็หลักตามผู้มีสิทธิ์รับมรดกเนี่ยทายาทตาม 1629 นะครับ เคยมีประเด็นอย่างนี้ครับว่า ลูกที่บิดาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา ก็เป็นลูกที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมหรือว่าเรียกกันว่าลูกนอกกฎหมาย ถึงแม้ว่าบิดาจะให้ใช้นามสกุลนะ ให้ส่งเสียเล่าเรียนนะครับ แสดงต่อบุคคลทั่วไปว่าเป็นบุตรนะ อันนี้ถือว่าเป็นพฤตินัยที่ทำให้ลูกคนนั้นมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อตัวเองได้ แต่ลูกคนนั้นจะไม่มีสิทธิ์ไปรับเงินบำเหน็จเพราะอะไร เพราะการไปรับมรดกเนี่ยมันต้องมีมรดกก่อนนะครับ แต่เงินบำเหน็จเมื่อไม่ใช่มรดกก็จึงไปใช้สิทธิ์นั้นไม่ได้ ไปใช้สิทธิ์นั้นไม่ได้ครับ ซึ่งกรณีเนี้ยจะเห็นถึงความสำคัญของการจดทะเบียนสมรสของคุณพ่อกับคุณแม่ ก็จะส่งผลถึงลูกด้วย แต่กรณีเนี้ยถ้าหากว่าคุณพ่อเนี่ยรับรองบุตรโดยไปการจดทะเบียนรับรองบุตรอย่างเนี้ยลูกเนี่ยที่ได้รับการรับรองแล้วเนี่ยถึงจะเป็นลูกอนุ1อนุ2อนุ3ก็แล้วแต่เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินบำเหน็จตกทอดได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลูกอนุ2อนุ1แต่มีลูกอีกคนนึงเป็นลูกภรรยาที่จดทะเบียนสมรสด้วย ลูกคนที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยนะครับมีสิทธิ์คนเดียวนะครับ ลูกของอนุ1อนุ2ไม่มีสิทธิ์รับเงินบำเหน็จนะครับ เพราะเงินบำเหน็จไม่ใช่มรดก แต่ลูกของภรรยาที่จดทะเบียนสมรสด้วย อนุ1ลูกของอนุ2ที่พ่อเขาให้ใช้นามสกุลแสดงออกต่อบุคคลทั่วไปว่าเป็นบุตรนั้นมีสิทธิ์รับมรดกครับ ต่างกันนิดเดียวนะครับ